เอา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 แย่งไม่ใช่เอาเอา กัดแย่ง ไอ้ลงมาเดินหนี เอาเอากัดกันแล้ว
ก็คือทะเลาะกับแม่แม่ไล่กลับไปอยู่บ้านก็เลยแจ้งความกับตำรวจให้มาจับน้อง
ไอ้ต้องอดได้
อยู่แล้ว
อ้าว
กัญชาเนี่ยเป็นของ
แต่พ่อเอาไปให้มันเองใช่ไหมเอาไข่ต้มแย่งเออ
แจ้งความดำเนินคดีอะไรเพิ่มเติมไหมคะเรื่องของกัญชาจะต้องบอกตำรวจ
เอา แก้ว
ใช่ไหม
เอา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 เจ้าเล่นเจ้าเล่นน่ะ
สำหรับเหตุการณ์การเสียชีวิตของน้องชายล่าสุดเห็นบอกว่าทราบผลชันสูตรแล้วใช่ไหมคะ
ป้าทำไมไข่ต้มมันเล่นคนเดียวเหงาจัง
มีการสอบปากคำ
โลมาลงมาแล้ว
คิดไหมว่าเหตุการณ์แบบ
โลมาลงมาแล้ว
อย่างที่ตำรวจบอกว่า
ใจไง
อย่าไปยุ่งมันนั่งอยู่เฉยๆ
วันนี้เห็นบอกผู้กำกับไปคุยกับครอบครัวด้วยเหรอคะ
ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
พ่อตอนไหน เอาเมื่อกี้กระโดดเหรอ ใช่ไหม
จะให้ความเป็นธรรมกับ
ถ้าคำเมื่อกี้เรามามันกระโดดเหรอ
อืม
ก็ว่าไปตาม
เนี่ย
ค่ะ
น้องคอย
ยังจะให้ทางเจ้าที่ตำรวจสภพนัสนิคมสอบสวนการเสียชีวิตของน้องอยู่ไหมคะ
เล่น เล่นต่อเอาเอาเอาแกจะกัดทำน้องเบาๆ ไหนๆน้องเดินหนีเลย
ดำเนินการ